สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
เบิกทรัพย์สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ สวัสดีครับ
เบิกทรัพย์มาเยี่ยมหอดเฮือนหอดซ่านเด้พี่น้องมื้อนี้
โอ้ ค่ะ
เป็นจั่งใดกินข้าวแซ่บอยู่บ่ครับมื้อนี้
มา
มากินข้าวแลงนำ
โอ้ยแซ่บแซ่บกับข้าวบ้านเจ๊ตัง
นั่น
สิบ่ได้มาดูบ่โธ่บ่ฮู้จักเฮือนแล้วพี่น้องบาด
มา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  มัน
มาอีก
นี้
ฮู้จักไว้ให้มา
มาอีกเด้อครับเด้อ
เออ
อีก
ขี่กายมาก็สิทำท่าบ่ได้กินข้าวก็สิว่า
แวะแวะ
แซ่บ
แนว
ให้แวะ
ครับแซ่บครับ
แซ่บ
ให้แวะ
ค่ะบ้านก็ติดถนนจักแม่นเหมาะหลายคันกายมามันก็จอดง่ายๆพี่น้อง
เดี๋ยววันหน้าทำอาหาร อร่อยอร่อยให้กิน
บ้านติดทางพอดีพอดี
แมน ค่ะ
สิได้โอกาสมาลอยกินข้าวอยู่พี่แล้วพี่น้องบัดนี้
ไกลไปไกลมามีตัวเด็ดตัวดีก็ให้แวะมาบอกเด้
ค่ะอันมา กินอิ่มดาก็สิเว้าสู่ฟังแม่บัดนี้
เอาว้าวว้าวว้าว
อันสิเว้าอันหนึงให้ฟังอันพ่อใหญ่เนาะตะกี้เอิ้นเลาพ่อใหญ่เลาตุยละล่ะฝันเห็นเลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นเลาว่าเลามาหา อายุเลา78 79ก็เลยว่าเอาพ่อใหญ่ว่าซั่นเจ้าคือจังอันเสียไปโดนแล้วเจ้าบ่ทันตุยอีกบ่ว่าซั่นื
ค่ะ อ ม
เพิ่นเลยว่าเอามึงเฮ็ดหลังคาใหม่แหน่ว่าซั่นปรากฏว่าเป็นอยู่ลานธรรมเจ้าของฝนตกฟ้าร้องไฟดับบัดนี้
ค่ะ อืม
ดับแล้วไฟติดเองบัดหลังคาแล้วบ่มีแหมแปลนอึดเติดเห็นแต่เสา
ค่ะ
โอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีอันเงินเด้ว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าอยู่หลังตีนมึงหั้นเด้เพิ่นว่า อันในฝันเด้อในหลังเท้าเนาะ
ค่ะ
สองข้างเดียวลงมีแต่อีปิงเข็ม เต็มหลังเท้าเด้ได้เอามือนี่ไปหยิบออกหยิบออกมันได้ก็บ่หมด
อืม ค่ะ
มึงก็ไปเฮ็ดหลังคาใหม่ตั่วเพิ่นว่าอีปิงอยู่หลังเท้ามึงน่ะระว่าจั่งซี้ก็เลยตื่นขึ้นมาเลยไปซอกเบิ่งสูตรเลาเอาลองมาเปิดก่อนนะว่าซั่นแต่กี้
อืม ค่ะ
สูตรเลาเลาสิสอนไว้เนาะเลาเป็นหมอธรรมหมอไล่ผีไล่ปอบเนาะเดี๋ยวเว้าประวัติก่อน
ค่ะ
ไผเจ็บแข้งเจ็บขาเลาสิเป่าเป่าแล้วก็เซาซี้นะสมัยแต่กี้อั่นเขาสิเน้นทางนี้เนาะบ่ค่อยอั่นไปหาหมอปานใดเดะแต่กี้น่ะ
อืม ค่ะ
แม่นค่ะ
สมัยโบร่ำโบราณนั่นเว้าถึงก็เป็นความเชื่อคือว่าหั้นน่ะบัดนี้
อืม
อันนี้เบิกทรัพย์เห็นกับตาแต่เป็นเด็กน้อยเรือนอยู่ติดกันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นไล่ปอบกันแต่กี้กับเพิ่นเห็นเพิ่นไปเอิ้นมารับคนมารับไปบ้านนั้นบ้านนี้ยามปอบเข้าน่ะแหม
อืม
ก็เพิ่นร้องร้องเนาะผู้หญิงก็ได้เพิ่นก็เอาก้านกล้วยเพิ่นก็เฮ็ดกันอยู่สองคนน่ะจิ้มหม้องนั้นจิ้มหม้องนี้เพิ่นก็มีคาถาสวดของเพิ่นผัดเซาแหม
อืม
ลุกขึ้นมาเหี่ยวแล้วเซาแหม
อืม
เออ แปลกก็เลยว่าบาดนี้ไปลางหม้องเดะบัดนี้เขาเจ้ารับไปเนาะแต่กี้ก็มีโอกาสได้ไปนำเป็นเด็กน้อย
ค่ะ
จั่งใดอั่นผีปอบเนาะแต่กี้เนาะจักบ่เคยเห็นจักเที่ยเดะพี่น้องสมัยแต่ก่อนแหม
สมัยแต่ก่อนไอ้มีการไล่ผีปอบเนาะ
คนป่วยเขาเพ้อแหมเขาเพ้อโอ๊ยกูสิกินตับมัน
ค่ะ
มันแซ่บเขาว่า
อื
แม่นเพิ่นป่วยหรือเพิ่นเพ้อหรือเพิ่นป่วยหลายหรือละเมอก็บ่จัก
ผีปอบนี่ต้องกินไส้กินตับเนาะเครื่องใน
แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ไปเป่าผัดเซา สมัยแต่กี้ย้านย้านเด้
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นล่ะ
หมอธรรมไปเป่าแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นก็เลยเฒ่าเฒ่าแล้วเพิ่นก็เลยลูกศิษย์ลูกหามาเรียน เขาก็กระจายออกไปบาดนี้
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นดังเรื่องหนึ่งสมัยแต่กี้แต่กี้มัน
ดังเรื่องหยัง
เลขคนก็ซื้อบ่หลายเนาะซื้อแบบว่าตัวละบาท2บาทอิหยังเขาซื้อเหรียญไปแต่สมัยเบิกทรัพย์เป็นเด็กน้อยคิดเอาโลด
อืม ค่ะ
เลาเฮ็ดสูตรเลขเข้าซุงวดซุงวดซุงวด
หมอธรรมนี่บ่
แม่นพ่อใหญ่นี่ล่ะเลาก็เลยสอนอ้าเจ้าเฮ็ดจั่งใดข้อยบ่เชื่อเจ้าดอกคือสิบอกเขาถูกซุงวดแท้เพิ่นถือก็ไปซื้อขนมมาให้กินน่ะเพิ่นก็เลยสอนว่าให้เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้บวกลบคูณหารอยู่ในหั้นล่ะงวดนี้เบิกทรัพย์เลยเอาลองเบิ่งแต่งวดที่แล้วเลขวินเพิ่นมันเข้า
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
มันมี7มี0 มี6มี5บัดก็เลยเอามาวินงวดนี้เลยมาลองเบิ่งเนาะค่ะเลขสูตรเพิ่นได้น่ะ145 สามตัวน่ะเป็นเลขสูตรเลขฝันน่ะ285นี่ตีเอาเองเนาะส่วนเลขสูตรเพิ่นน่ะ145
ม ค่ะ 145 ค่ะ
145แล้วก็มันสิวินอยู่ในนั้นล่ะค่ะแต่ว่ามันเด่นออกมาน่ะ
อื
45ค่ะ 45กับ14ในสูตรเนาะค่ะอันนี้คือสูตรบาดนี้ก็เลยมาเนาะมาขอย่าตะเคียนบาดนี้มาขอย่าตะเคียนก็บ่ได้ว่าสิมักเลขมักหยังดอกเพราะว่าการขอนำจั่งซี้มันต้องแบบว่าจิตให้นิ่งคือปัดเลขมักออก
ม พระเจ้าตะเคียน ค่ะ
ปัดเลขมักออกก็มันเป็นก็เรียนมาเนาะเรียนมาแล้วมันเป็นว่าเรามาออกทางโชคลาภหลายสวดสวดไปน่ะมันสิเป็นเวิ้งกลมๆ
เพิ่นซูนบ่
มันสิวูบหน้าวูบหลังวูบหน้าแบบมันอยู่เราตั้งสมาธิใส่กับย่าเพิ่นนะที่เป็นหยังเบิกทรัพย์ได้เลขมาจั่งใดหั้นนะหลับตาแล้วคือได้จั่งซี้นะตั้งจิตเอาแม่น
ตั้ งจิตบ่ตั้งจิตไอ้ ขอนำย่าจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นบาดนี้ขึ้นชัดชัดบ่คือรอบก่อน
ค่ะ
265ติดกันเลยตัวหนังสือสีดำ
อืม
ในใจเลยว่าย่าคือบ่มักว่าบ่มักว่าซั้นก็เลยหลับไปอีกสองเที่ยสามเที่ยโอ้ยข้อยยอมเจ้าแล้วมันออกแต่ตัวเก่าหลาย
อืม
ขอสองตัวบัดนี้เลยว่าวาบขึ้นมาบาดใดก็76วาบขึ้นมาบาดใดก็76โอ้ยมาเอาตัวบ่เป็นตาออกแท้ย่าว่าซั้นเว้านำเพิ่นในจิตหั้น
เว้าให้ย่า
วืบขึ้นมาบาดใดก็76เอ้ยคันสิบ่บอกหมู่หั้นถ้ามันออกสิเอาแต่เลขมักเจ้าของหลายก็บ่แม่นเนาะ
ค่ะ
ห่ามันออกมาสิเฮ็ดจั่งใด
ย้านเสียใจเนาะ
ว่าซั้น ก็เลยบอกว่ามัน76 76บาดนี้คือบ่มักแท้ย่าเพิ่นได้วูบขึ้นมาอีกเที่ยสุดท้ายนะ
ค่ะ
75 มันลงแต้มหนึ่ง
อื ม
อันนี้คืออยู่ข้อยว่า
ตัวที่คือตัวใด
มักซื่อๆแหมมักในใจ 75เออเพิ่นรู้ว่าเฮามัก75เด้ย่ามณีจันทร์น่ะแต่ว่าเพิ่นวูบขึ้นมามีแต่76ย่ามันบ่งามมันบ่ออกมันบ่งามว่าซั่นเว้ากันอยู่ในหันในสมาธิหั่นน่ะ
75บ่ ค่ะ ค่ะ
วูบขึ้นมาบ่ได้ก็76เพิ่นได้เอาใจเฮาบัดสุดท้าย75อันนี้เบิกทรัพย์มักแต่ว่าเลขย่าน่ะ76เอาตามเพิ่นให้ถามว่ามีโตมักบ่บ่
75 แล้วว่าติ อืม
มันบ่มักแหมมันขึ้นมาจั่งซั้นสิไปเว้าไปตัวอื่นก็คือสิเฮาสิตั๋วหมู่นะ
แต่ว่าคำว่ามักหรือบ่มักมันบ่แน่เดะมันอาจจะออกตัวที่เพิ่น่ให้แต่ว่าเบิกทรัพย์เพิ่นมักอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ
ใช โตมักน่ะมันคือ54 54กับ75กับ85โตมักน่ะแต่ว่าย่าเพิ่นคือให้265กับ76 การไปเอาเลขนี่คือบ่แม่นว่าเฮาตั้งคลิปเลขไว้แล้วต้องไปปล่อยเดะมันจะเฉพาะอันภูมิอยู่หั้นเพิ่นสิให้ตัวใดคือให้เขียนตามเพิ่นว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม อืม
เป็นหยังคือเฮ็ดได้ก็เบิกทรัพย์ก็เรียนธรรมมาโดนเนาะค่ะก็จะมีเส้นทางนี้เชื่อบ่ตั้งแต่พ.ศ.
ค่ะ
อันพ.ศ. ใดฮึอันแต่นั้น9งวด10งวดติด25พ.ศ. อัน58บ่ฮึ
พ.ศ. ใด
หลายปี5ปี6ปีขึ้นหลังนี่ล่ะ
อื
5 ปี6ปีขึ้นหลังขายของอยู่ตลาดเมืองทองบ่มีไผบ่รู้จักเดะ
ม ค่ะ
ถือ9งวดติดงวดที่10ก็เลยมันป่วยดู๋แล้วก็ฝันว่าย่ากับปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมาอยู่คำชะโนดมาหาเอายามมื้อคืน
อืม ค่ะ
โอปอเอ้ยตุ๋ยคักๆตุ๋ยคักๆข้อยบ่ยังเป็นคนดอกมานำเอาดูถ้าเกิดมาบ่ทันข้อยก็ตุ๋ยเขาว่าจั่งซี้
ค่ะ
ไปคำชะโนดว่าซั่นเลยไปบอกปู่กับย่าอยู่คำชะโนดว่าอย่ามาบอกเลขแม่นหลายลูกหลานบ่ไหวเขาเจ้าว่าเฮานี่มึงเป็นปอบติมึงจั่งรู้จักฮอดว่าเลขสิออกตัวใดแหม
อืม
ซื้อเอาโลด50คันบ่มีเงินเฮ็ดทุนออก50ล่างพร้อมตรง
อันนี้ก่อนหน้านี้แต่โดนแล้วเนาะ
ๆแต่โดนแล้วก็เลยไปขอเพิ่นมันจะมีเส้นออกมาทางตัวเลขนะคะ
หลายปีแล้วเนาะ ค่ะ อืม ค่ะ
บัดนี้ก็เลยไปขอเพิ่นมันก็เลยห่างๆห่างๆมาเลย
ค่ะ
ก็3งวดติดแล้วก็จั่งหยุด3งวดติดโอ๊ยแต่กี้มันบ่มีจั่งซี้เนาะคันมีจั่งซี้นั่นเจ้ามือย้านอุ้มเบิกทรัพย์ไปถิ้มอยู่
<laughs>
<laughs> เฉพาะอยู่แถวนั้นเขาก็บ่อยากขายให้แหม
ครับ
เอออันแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่คือเก่าเพราะว่าเจ้าของนี่ไปอธิษฐานไว้มันก็เลยมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ
อธิษฐานว่าจั่งใด
อย่าบอกเลขลูกอย่าให้ลูกนี่ถูกเลขดูหลาย
อืม
คนน่ะว่าลูกนี่เป็นปอบมันถูกซุงวดโพดรู้จักว่าเลขสิออกตัวใดมันสิลอยมาเลยแหม
โอ้ แม่นบ่
อืม
แม่นลางเที่ยก็ออกปากลูกสาวต้นหอมนะแม่หนูอยากได้ชุดสวยแม่ไปซื้อ40นะมันจะออกนะมันก็ออกอีหลีจั่งซี้นะคันเรา
โอ้
ครับ
บ่คิดคันเราบ่ยอมฝันนะสิบ่เอาความฝันซี้นะเพิ่นสิให้ลูกสาวมาบอก
เป็นผู้บอกผู้เว้า
ค่ะ
ซื้ออีกที่หนึ่งเนาะค่ะ
แต่ว่ามันสิอยู่ในเส้นเราเนาะ ที่อยู่ในเส้นของเบิกทรัพย์เลย
ไม่เราก็เรียนธรรมมา เฮาเรียนธรรมเรียนหยังมามันสิปองออกคนละทาง
อืม
เบิกทรัพย์สิได้ทั้งเลขแล้วก็เห็นผีแล้วก็สื่อกับภูมิ
ค่ะ
เห็นผีนี่จนว่าสิบ้า จนไปขึ้นขันครูว่าให้เซาเห็นซะมันบ่ไหว
อื ม
ไปเบิกทรัพย์แล่นของน่ะมันเห็นแล่นของจั่งซี้น่ะนำทางสิเห็นผีตายโหงหม้องใดเห็นหมด
ค่ะ เห็นเลยบ่ อุ้ยขนลุกเนาะ
บัดทีนี้อั่นคันนอนสิมาจอดนอนเวลาแฟนเมื่อยเลาสิหาหม้องจอดรถนอนเลากลับบ่ไหวน่ะ
อืม
บ่ฮอด 10 นาทีถามเลาแหมลุกๆมานอนหยังนี่ที่กูเดะนี่
ก็พัก บ่ เอ้า
มันถิ่นผีฟ้ามึงสิมานอนถิ่นกูบ่ได้
เอาบ่
ใส่ผมม้วยมาเลยแล้วตื่นขึ้นมาก็สิเป็นถิ่นเพิ่นอีหลี
เห็นทั้งสองคนไหม
ไม่เห็นคนเดียวเขาจะไม่ยอมให้นอนเลยเขาจะเคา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 ะ
อ๋อ
สิเห็นอยู่คนเดียวนะเขาสิเคาะเคาะเคาะตื่นตื่นตื่น
แต่ว่าโอปอบ่เห็นบ่
โอปอนอนหลับ
อ๋อ
เคาะหน้ากระจกรถเด้ๆลุกลุกเขาคือเขาจะเคาะเขาจะบ่ยอมเขาจะเคาะเขาจะดึงแขนเราลงรถ
อ๋อบ่
เขาสิบ่ได้นอนเลย
แหน่ข้อยขนลุกแล้วเด้พี่น้อง
ขนาดไปจอดนำปั๊มน้ำมันแท้ๆอั่นโอปอไปจอดหน้าต้นไม้ความเมื่อยเนาะอยากนอนก็เลยนอน10
อืม
นาทีเท่านั้นล่ะ อย่ามาจอดรถขวางหน้าบ้านกูแม่ล่ะเพิ่นว่ากูออกบ่ได้เพิ่นว่าย่างออกมาจากต้นไม้
อืม
อืม
มาบอกเลย อ้าวก็ซะมาเงิดแท้เฮ็ดหยังก็ยากเลยว่าก็เลยไปขึ้นครูว่าอย่าให้เลขแม่นหลายก็อย่าให้เห็นผีหลาย
อืม
เพราะว่าเขาว่าเฮานี่เป็นปอบแต่กี้นะ
บ่อยากเห็นเนาะ ถึกหลายจนว่าเป็นปอบ
อ้าว คือสิว่าเขาเป็นปอบปอบตัวมึงฮู้จั่งใดว่าเลขสิออกตัวใดมื้อนี้ว่าซั่น <laughs> เขาเจ้ามือบ่ทนใจ
ครับ
อา
เว้ยอันเบิดตลาดพุ่นเอาแต่กี้นั่นก็เลยอัน้มันเลยห่างค่ะก็เลยเบิกทรัพย์ก็เสียบ่เบิกทรัพย์บ่ค่อยซื้อเลขมาซื้อตอนเฮ็ด
โอ
YouTube เฮ็ดคลิปนี่ล่ะแต่กี้บ่ซื้อเลยเด้ยาวเลย
เอาบัดนี้
มัน
อ่ะสำหรับ
สำหรับ
ป่วย
ความฝัน
ความฝัน
ในงวดนี้ ได้ตัวใดก็ครับที่ตีความฝันว่าปู่หมอธรรมมาหาไหมครับ
อันคิดว่า
ปู่หมอธรรมมาบอก
สูตรเพิ่นสิมา
ตัวใดคะ
สูตรเพิ่นมันมา145 14กับ 45
ครับ
อืม
เท่านั้น
ครับ
แค่คิดว่าสูตรเพิ่นสิมากับฝันเห็นเพิ่นยามใดแต่ว่าอายุเพิ่น
ค่ะ
ตอนเพิ่นตุยน่ะ78แต่ว่าบ่เอาดอกมันออกยาก
อืม
แต่เบิกทรัพย์คิดว่ามันสิมาสูตรเพิ่นเอามาเสี่ยงเอามาเสี่ยงคืนแรกฝันว่ากลับขึ้นไปเรือนอยู่อุบล
เว้าให้ฟังซื่อๆเนาะ ค่ะ
หลังปัจจุบันก็ว่าเก่าแล้วเนาะจ้ะ
ค่ะ
ขึ้นไปหลังเก่ากว่านั้นอีกแหม
เก้าอีก
เก่ากว่านั้นอีกอันนั้นสิมีอีกหลังหนึ่งก็จะสร้างหลังนี้สมัยเบิกทรัพย์เป็นเด็กน้อย
อืม
ทะเบียนบ้าน154
154
เอาไปเสี่ยงน่ะฝันเกี่ยวก็เลยว่ามัน
อันนี้ 145อันเดียวกันอยู่บ่
เพิ่นจะให้โชคเบิกทรัพย์
เดี๋ยวค่ะ ที่ว่าปิงเกาะขาเด้ค่ะตีเป็น
อืม
โอ้ตีบ่เป็นตี285แต่ว่าตีบ่เป็นอีหลีตัวนี้น่ะ
ตัวใด
285เอาเขียน
อา
จ้า
เลขปิงว่าแนวเลขปิงใส่แม่นบ่
เลขปิงใส่
แม่น
อ่ะเลขปิงใส่นำนะคะพี่น้อง
ค่ะมื้อนี้จะสรุปงากับเลข สูตรเลขฝันเนาะค่ะคือเอาไปเสี่ยงเลขสูตรนี่ต้องเอาไปเสี่ยงซะก่อนตัวใดมันบ่ฝันเกี่ยวกับดีดออกเด้นั่น
ค่ะ
อืม
ดีดออกจนเหลือซ้ำนี่ล่ะ
ดีดออกแล้วแม่นบ่เหลือเท่านี้แม่นบ่
ฝันสองเที่ย
ค่ะ
เสี่ยงสองเที่ยฝันสองเที่ยแสดงว่าใช่
อืม
ปีนี้ก็ ดวงมาแหน่จักหน่อยสิมีเซนส์เด้อยากฝันเลขเด้
ค่ะ
อยากเสี่ยงเลขเป็นเด้ปีนี้นะ
อ่ะบุญธรรมเอามาโซ่มาโซ่ FC ถามมาเบิ่งแหน่
แต่กี้เสี่ยงปานใดก็บ่ฝัน
เอามา
สำหรับแนวทาง3ตัวมักตัวใดครับมากที่สุดนะ
ในวงกลมตัวใด
มากที่สุด285ค่ะ กับ
285เลขฝัน
แม่นสมมักตัวมักนี่ล่ะ จ้ะแล้วก็สองตัวมัก75
75
มา
ค่ะเท่านั้น
เบิ่งก่อนนะครับ
FC เบิ่งเด้อพี่น้อง
สรุปให้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ
อ่ะจะวางหน้าเบิกทรัพย์ค่ะ
อันนี้คือสรุป
โอเค
ถึงเลขย่ามณีจันทร์ แล้วก็ เลขสูตรเลขฝันเนาะค่ะเอาไปเสี่ยงเป็นหยังคือฝันคือเอาไปเสี่ยงเนาะค่ะเอาไปเสี่ยงจั่งฝัน
ค่ะ
เฮาเฮ็ดสูตรมาเฮาก็ไปเสี่ยงตัวใดเฮาฝันบ่ดี ถ้าเบิกทรัพย์ฝันได้เข้าห้องน้ำสิเอาออกเลยเลขตัวนั้น
อืม
คือมันบ่ถูก
หมายความว่า
คันเสี่ยงว่าได้ไปได้หยังแต่ว่ามื้อคืนนี้ ย่ามณีจันทร์สิ แตกพัวเลยเดะสิมารัฐบาลไทย
ค่ะ
ฝันว่าข้ามไปฝั่งโขง บ่ฮอดฝั่งโขงแพแตกพัวเลย
อืม
ได้กลับมาฝั่งไทย แสดงว่า
ชุดนี้
ก่อนจะเอาย่ามณีจันทร์นี่ซุ่มนี่ซุ่มนี่จะคือนี่
อืม
มันแตกพัวแหมเมื่อคืนแหมเสี่ยง เอาคันเลขย่าสิเข้าให้ฝันดีเด้อคืนนี้ว่าซั่น
ค่ะ
สิไปฝั่งลาวแต่ใจว่าสิเอาไปปล่อยลาวก่อนเด้
อืม
ก็เลยได้กลับมาฝั่งไทยมันสิออกเลขไทยพี่น้องมันสิออกตัวใดอยู่ในนี่สามตัวนี้
สรุปมันจะออก มั่นใจว่ามันจะออกเลขไทยเนาะค่ะเนาะ
แม่นแต่ว่าเบิกทรัพย์บ่ซื้อบ่ซื้อเพราะว่าบ่มัก มัก75
ตัวที่มักมี
ค่ะ มัก75 กับอันนี้ล่ะเพราะมันซื้อไปแล้วเด้ฝันแล้วก็ซื้อ
แค่
ตัวไหนบ่มัก
เอ้าเลขนี่ล่ะ76กับ265นี่ล่ะบ่มักมันบ่งาม
บ่มัก เนี่ยมันจะออก
แต่ว่าหั้นเพิ่นหั้นเฮ็ดให้คันเราว่าตัวอื่นก็สิเป็นว่าตั๋วพี่น้องเนาะมันเห็นตัวนี้ก็สิว่าตัวนี้ล่ะ
ตัวที่บ่มักที่สุด
แต่ว่าคิดว่ามันสิออกเพราะว่าข้ามไปลาว สะพานไม้ไผ่ไปใกล้สิฮอดแล้วพอแตกพัวได้กลับมาฝั่งไทยแหมโอ้สะพานแตกแล้วได้กลับฝั่งไทย
ค่ะ โอ้ บ่แน่มันอาจจะแตกตัวนี้หรือเปล่าสะพานมันแตกมันสิแตกตัวนี้หรือเปล่า
คนฝั่งไทยเลยท่ารับเอา มันสิแตกตัวนี้ล่ะเพราะว่า ฝันก่อนเข้าไปหาย่า
ค่ะ
รีสอร์ทอยู่ติดย่ามณีจันทร์เลยอยู่ใกล้ๆกัน
ตัวใดมันสิแตกเบิกทรัพย์
นี่ล่ะ265กับ76บ่ฮู้ว่ามันสิมาตัวใด งวดที่แล้ว
265 กับ76
62เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นถ้าลงมาแต้มหนึ่งสิ61พอดี
ตรงเป๊ะเนาะครับเนาะ
เฮ้ยปึกหลายแต่เว้าถึงว่าเบิกทรัพย์น่ะปึกคันเรื่องเลขนั่น คันบ่ตรงๆนี่บ่ถูกดอก
ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ